สวัสดีครับพี่น้องไทยพี่น้องสปปลาวพี่น้องกัมพูชาและพี่น้องชาวลาหูเลยครับ นะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับวันที่ สองพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่วันนี้ผมมีข่าวหลายประเด็นนะครับจะมานำเสนอให้พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันต่อไปนะครับ นะครับวันนี้ก็มีการปะทะสู้รบกันในพื้นที่รัฐฉานและในพื้นที่รัฐกายาในพื้นที่เขตภูมิภาคนะครับ ก็ยังมีการปะทะสู้รบกันอย่างต่อเนื่อง นะครับก็มาดูข่าวประเด็นที่หนึ่งกันก่อนนะครับเมื่อวานนี้การปะทะสู้รบกันอย่างดุเดือดในพื้นที่รัฐฉานภาคกลางจังหวัดเมืองเกิงครับ เมื่อวานนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ ทางกองทัพ เอส พี พี และ ที เอ็น แอล เอ นะครับก็มีการเข้ามาโจมตีกองทัพสภากอบกู้รัฐฉาน อาร์ ซี เอส นะครับ กองทัพ เอส พี พี และ ที เอ็น แอล เอ นะครับแบ่งกองกำลังออกเป็นสามกลุ่มนะครับและเข้ามาโจมตีกองทัพสภากอบกู้รัฐฉาน อาร์ ซี เอส เอส นะครับที่อยู่ในพื้นที่หลอยยอยนะครับหรือว่าหลอยผาฝึกนะครับก็อยู่ในหมู่บ้านกรุงลิงนะครับก็อยู่ใน อำเภอปางเกตู้จังหวัดเมืองเกิงนะครับ การปะทะสู้รบกันอย่างดุเดือดเมื่อวานนี้นะครับหลายพื้นที่ ตั้งแต่ตอนเช้านะครับเวลา สิบนาฬิกานะครับถึงเวลา สิบหกนาฬิกาครับพี่น้องครับ การปะทะสู้รบกันอย่างดุเดือดเมื่อวานนี้นะครับก็มีรายงานข่าวว่าทาง กองทัพ เอส พี พี และ ที เอ็น แอล เอ นั้นนะครับได้เสียชีวิตไปหกรายนะครับได้รับบาดเจ็บอีกสามรายครับ ทางฝั่งของกองทัพสภากอบกู้รัฐฉาน อาร์ ซี เอส นะครับก็ยังไม่มีรายงานนะครับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่า เสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับ การปะทะสู้รบกันหลายพื้นที่เมื่อวานนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ ลอยฟ้าฝึกนะครับและหมู่บ้านกรุงแดงนะครับ ก็อยู่ในอำเภอปางเกโตจังหวัดเมืองเกิงนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นแผนการของกองทัพ เอส พี พี และ ที เอ็น แอล เอ นะครับผู้ที่รับใช้กองทัพพม่ามาอย่างยาวนานนะเมื่อวานนี้ ก็พยายามจะดึงความสนใจนะครับเนื่องจากกองทัพ เอส พี พี และ ที เอ็น แอล เอ ส่วนหนึ่งนั้นนะครับถูกทางกองทัพสภากอบกู้รัฐฉานหรือว่า อาร์ ซี เอส เอส นะครับก็ที่ ไล่ปิดเอาไว้นะครับไม่ให้ออกจากพื้นที่จังหวัดจอกแม่นะครับก็ทางกองทัพ เอส พี พี และ ที เอ็น แอล เอ นะครับก็พยายาม ดึงดูดความสนใจนะครับให้ทางกองทัพสภากอบกู้รัฐฉาน อาร์ ซี เอส นะครับได้ เสริมกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่จังหวัดเมืองเกิงนะครับเพื่อที่จะให้ คนของกองทัพ เอฟ พี และ ที เอ็น แอล เอ นะครับที่ติดค้างอยู่ในพื้นที่จังหวัดจอกแมนั้นออกมาได้นะครับเนื่องจากถูกทางกองทัพสภากอบกู้รัฐฉาน อาร์ ซี เอส นะครับก็ไล่ปิดโฮปิดท้ายนะครับ ไม่ให้ออกจากพื้นที่จังหวัดจอกแมนะครับนี่ก็เป็นแผนการของกองทัพ เอฟ พี พี และ ที เอ็น แอล เอ นะครับ การปะทะสู้รบกันเมื่อวานนี้นะครับสู้รบกันตลอดทั้งวันนะครับก็ทำให้พี่น้องประชาชนนะครับที่อยู่ใน อำเภอปางเกตูจังหวัดเมืองเกิงนะครับก็ไล่หนีการสู้รบอีกครั้งหนึ่งนะครับก็หนีออกจากอำเภอปางเกตู ก็ไปอยู่ในตัวจังหวัดเมืองเกิงนะครับก็หนีกันเป็นจำนวนมากนะครับพี่น้องประชาชนนะครับมีทาง ผู้สูงอายุนะครับและผู้หญิงนะครับส่วนมากแล้วนะครับก็นี่ก็เป็นการสู้รบ ที่ดุเดือดนะครับเมื่อวานนี้เนื่องจากกองทัพ เอฟ พี และ ที เอ็น แอล เอ นะครับก็ มาโจมตีอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้การสู้รบกันอย่างหนักครับ ครับนะครับก็มาดูข่าวต่อไปนะครับ วันนี้นะครับก็มีการออกมาเปิดเผยนะครับว่าทางกองทัพพม่านั้น ยิงปืนใหญ่ถล่มในพื้นที่รัฐกะยานะครับก็ทำให้บ้านเรือนของพี่น้อง ชาวบ้านนะครับได้รับความเสียหายไปสามหลังนะครับ ทางกองกำลังป้องกันประชาชนนะครับ ดี เอ็ม โอ และ พี ดี เอฟ นะครับและกองทัพปลด ปล่อย แห่งประชาชนหรือว่า พี แอล เอ นะครับก็ออกมากล่าวว่าบ้านบางหลังนะครับได้รับความเสียหายจากการยิงปืนใหญ่ของกองทัพพม่า ในเมืองลีโมโซเมื่อวานนี้นะครับ นี่ก็เป็นกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับก็ออกมากล่าวนะครับถึงกองทัพพม่าที่ยิงปืนใหญ่ ถล่มหมู่บ้านในพื้นที่เมืองลีโมโซนะครับอยู่ในพื้นที่รัฐกะยานะครับ ทางกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับก็มีการเข้าโจมตีกองทัพพม่านะครับในเวลาต่อมานะครับก็ทำให้กองทัพพม่านั้น ต้องล่าถอยออกไปก่อนนะครับเนื่องจากกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับ มีกำลังพลมากกว่าทางกองทัพพม่านะครับก็ทำให้กองทัพพม่านั้น ล่าถอยออกไปนะครับ ครับนะครับก็มาดูข่าวต่อไปนะครับ วันนี้นะครับก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับที่เมืองฮาคาในพื้นที่รัฐสินนะครับ วันนี้นะครับวันที่สองตุ วันที่สอง พฤศจิกายนนะครับก็เกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับหน้า โรงเรียนหมายเลขหนึ่งนะครับอยู่ใน ตลาดใหม่เมืองฮาคานะครับ วันนี้นะครับเวลาแปดนาฬิกานะครับก็เลยเกิดเหตุเพลิงไหม้ ขึ้นนะครับที่หน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งอยู่ในเมืองฮาคานะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็ยังไม่ทราบนะครับว่าเป็นกลุ่มไหนหรือว่าเป็นทาง กองทัพพม่านะครับลูกน้องของกบฏมินอ่องหล่ายหรือไม่นะครับนอกจากก่อนหน้านี้ก็เคยยิงปืนใหญ่ ถล่มหมู่บ้านนะครับในเมือง ตะลันตังนะครับแต่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้นะครับก็ยังไม่ทราบนะครับว่าเป็น ทางฝั่งของกองทัพพม่า หรือว่าทางฝั่งของกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับสำหรับเหตุเพลิงไหม้ในพื้นที่ เมืองหาคารัฐชินนะครับพี่น้องครับ ครับก็มาดูข่าวต่อไปนะครับ หลังจากที่การมีการปะทะสู้รบกันอย่างหนักนะครับในพื้นที่เขตโกก้างรัฐฉานภาคเหนือครับวันนี้ก็ทำให้พี่น้องชาวบ้านนะครับที่จะไปเก็บเกี่ยวข้าวนะครับก็ยากลำบากนะครับ การต่อสู้ยังคงโหมกระหน่ำในพื้นที่รัฐฉานตอนเหนือและผู้คนพบว่าการเก็บเกี่ยวข้าวเปลือกและ บนพื้นที่สูงเป็นเรื่องยากการต่อสู้รุนแรงขึ้นด้วยกระสุนปืนใหญ่ ที่กองทัพพม่ายิงถล่มเข้ามาอย่างหมู่บ้านทางรัฐฉานภาคเหนือ ทำให้พลเรือนนะครับถูกบังคับให้หนีออกจากหมู่บ้าน และไปอยู่อย่างพื้นที่บนภูเขา การปะทะสู้รบกันระหว่างกองทัพพม่าและกองทัพโกก้าง เอ็ม เอ็น ดี เอ ในพื้นที่เมืองโกรัฐฉานภาคเหนือ กว่าหนึ่งสัปดาห์ ทางกองทัพ โกก้างนะครับก็ไม่ยอมนะครับมีการปะทะและขับไล่กองทัพพม่าให้ออกจากพื้นที่ของโกก้างไปนะครับวันนี้ ก็ยังมีการตรึงกำลังอยู่ในพื้นที่นะครับสำหรับกองทัพโกก้าง เอ็ม เอ็น ดี เอ เอ การปะทะสู้รบกันที่เกิดขึ้นนะครับกองทัพพม่าบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากและ ยังไม่ยอมหยุดพยายามเสริมกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่รัฐฉานภาคเหนืออย่างต่อเนื่อง และอีกพื้นที่หนึ่งในพื้นที่รัฐกสินนะครับก็มีการปะทะกันอย่างหนักกับกองทัพพม่า สามครั้งนะครับในหนึ่งสัปดาห์นะครับ กองทัพ เค ไอ และกองทัพสภาทหารนะครับก็มีการปะทะสู้รบกัน เกิดขึ้นหลายเมืองนะครับเช่นเมือง ตำบลเมืองกดขายนะครับและมีอีกหลายหลายเมืองนะครับที่มีการปะทะสู้รบกันเกิดขึ้นครับ กองทัพพม่าวันนี้ยังไม่ยอมหยุดนะครับมีการเสริมกำลังเข้าอย่างพื้นที่รัฐกสินอย่างต่อเนื่อง วันนี้นะครับก็ทางกองทัพเอกราชกสิน เค ไอ เอ นะครับก็ต้องเสริมกำลังอย่างหนักนะครับเพื่อที่จะรับมือกับกองทัพพม่า ที่พยายามจะเข้ามารุกรานในพื้นที่ รัฐกสินอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้นะครับก็มีหลายๆเมืองด้วยกันนะครับที่เป็นเมืองของกสินนะครับไม่ว่าจะเป็นเมืองมิจินานะครับหรือว่าเมืองผากั้นนะครับก็ต่าง เสริมกำลังอย่างหนักนะครับเตรียมรับการเข้ามาโจมตีของกองทัพพม่า ครับวันนี้ก็ชัดเจนนะครับกองทัพพม่าพยายามจะลุกลานนะครับเข้าไปอย่างทุกพื้นที่ ของกองกำลังในพื้นที่รัฐต่างๆอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐทางรัฐฉานภาคเหนือเมืองโก และในพื้นที่รัฐกสินนะครับและในพื้นที่ รัฐกยานะครับก็มีการเสริมกำลังเข้าไปอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับกองทัพพม่า ลูกน้องของกบฏมินอ่องหล่ายนะครับผู้ก่อการร้ายในประเทศพม่าครับ ครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ